คาถามันทำอะไรได้อ่ะโหดปะ
คาถามานอันม่วงอะนะโหดมาก
เดี๋ยวเราไก่ไปนี่
ลอกไก่อะไรผมลองไปแล้ว
โอ้ มันหายตัวได้ปุ๊บ เป็นไงครับเป็นไงครับอุ้ย แล้วต่อยได้ไงอ่ะ
ผมเฮ้ยชิบหายแล้ว จ่อ
นี่ไงครับนี่ครับ อุ้ย นี่ดีกว่านี่ดีกว่า อุ้ยแล้วกินยาไงอ่ะ
กดตัวแทรกไงคุณบอกเฮ้ยกดเฮ้ย
นี่ไง นี่ <laughs> ไง
เฮ้ยอะไรเขาเรียกเฮ้ย
ติด
ผมตกไอ้สัส
เอ้า
คุณพาโกงผมอีกแล้วไปแอบกินยามาเฉยเข้าไปยังเป็นคนอยู่เลยออกมาเป็นลิงได้ไง เอ้า ทำไมแรงจังเลยคุณพาไปเอาสแตทเลยมาเนี่ย
ไม่ได้ครับ ก็ อืม
เจาะ เอาผมอยู่ข้างหลังก็โดนเหรอ
อืมอืม มันโกงเกิน
โถ่ ย โอ้คาถานี้คุณพระถ้าชาร์จพลังจนหมดแล้วเราจะอือเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่คุณจะเห็นแถบซ้ายมือ เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวผมโซโล่แน่คุณพัดเอา โอ้ย คุณพัดอะไรเนี่ยหมัดเมาเหรอคุณพัด คุณพัดอะไรเนี่ยคุณไม่ใช่อาวุธ
<laughs> ฮะ
สายลมอยู่ข้างผมเสมอเป็นไงครับ
โอ้ย
เข้ามาไม่ได้เด้ เป็นไงเป็นไง
อืม <laughs> นี่
นี
เออ่ โดนของตัวเองด้วยนะ
โดนด้วย
อุ้ย เจอกีตาร์อุ้ย อุ้ย อื
เจ้า
มเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เจ้า
<laughs>
โจ เป็นไงครับ
พี่โอ เคยโดนน่องไก่ฟาดเปล่า
มาถึงพักผมหิวพอดีเลย ผมอยากโดนผมอยากกินไก่ว่ะ
น่องไก่ฟาดน่องไก่ฟาด
โอ้
น่องไก่ฟาด
ย
อันนี้มันอะไรวะ อุ้ยมันเหมือน UFO เลยว่ะ ตุ้ม แบม แบม
โอ้กันก็ไม่อยู่
ไม่เมื่อกี้กาดหลุดพอดี
เฮ้ย อ๋อ
อุ้ย เอ้ยแค่เดียวคอมโบ เดี๋ยวแยบแบบแยบเล่นๆนะแยบเล่นๆเหรอ
เออเออ
อืม
เออ
อืม อืมอืมอืมแยบแบบต่อเนื่อง
โถ่บัดซบ
โอ้ยอ่ะ
เอาลองแซมไปกิน บัดซบเลยเคาน์เตอร์ของหมอ แปะ งูเคาน์เตอร์กับผมตายกันวัด
ลีโอโดดตกเองไม่ใช่หรอ
ของตายเองก่อนโดนคุณเคาน์เตอร์
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เค ใช่หมัดว่ะ
อ้าวที่ผมใช้นี่คือที่คุณใช้เมื่อกี้เหรอ อะไรกันเนี่ยครับ
ทำไมวะ
What เฮียอะไรเนี่ย
What
อ้าว ชนะเฉย
เล็ง เล็งเล็ง มันนาหมดแล้วว่ะ เดี๋ยว เคยตายด้วยปืนเปล่าปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
คุณรถ เฮ้ย ไม่เอ้ย
ผมอยากจะเป็นเซนทอร์มานานละ จะได้วิ่งไวๆกับเขาบ้าง
คุณว่าเพื่ออะไร
<laughs> อุ้ยด่านนี้ผมได้เปรียบมากดูดิ
ทำไม
แค่ท่าวิ่งก็คือดีโอก็ตามไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ้โห เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ก็คือ แค่ท่าวิ่งเดียว แค่ท่าวิ่งเดียวก็ตามผมไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้โห
เป็นไงครับผมเกิดการเรียนรู้จาก
โอ้ โห
โอ้โห เขาดีกับลูกโอ้โหแรงจัด
รู้จักเซนทอร์น้อยไปเจ้ารู้จักเซนทอร์น้อยไป
โอ้โห
อืมอืม
แรงเกินคุณบาส
อืมอืม อืม อืม <laughs> หีบยอดหน้า เจ้า ไม่รู้จักเซนทอร์ <laughs> ข้าอยู่บนหัวเจ้านี่แหละ
นี่มัน ไอ้
อุ้ย อุ้ย
เป็นไงครับไม่ได้เข้าใกล้ครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้
ตก
เอาคุณบาสไปไหนอ่ะ
วิ่งเร็วจัด อุ้ยมันยิงธนูได้ด้วย
กลัว
ผมรู้ละ ปิ้ว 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 อุ้ย
คุณบาส
โอ้ย อุ้ย อืม อุ้ย อุ้ยพี่โอเกิดการเรียนรู้หรอ
นี่
อืมอืม อืมอืมอืม
โอ้โห
งงงงง
ชี้มาสำนักไหนวะเนี่ย
งง งงงง
สำนักไหน
งง
สำนักไหน
อืมอืม
เอ้ย
อุ้ยผม อุ้ย ผมว่าความโหดมันอยู่ที่ท่านี้ว่ะ ความโหดมันอยู่ที่ท่านี้
เฮ้ยคุณบอสวะ
ฟิว
โอ้ยแบบนี้อีกแล้ว ผมแพ้แบบนี้อีกแล้ว
Everything I do, I do it for me by the hour. Please don't act like you know me, 'cause I got native powers. I'm just making my check, watch me out I gonna accept in my